ใส่ได้ห้า skill อ่ะ
โอ้เก่านกไง เอ้ยสัตว์เลี้ยงไง
ไม่ไม่รวมสัตว์เลี้ยงนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
จะเอาไฮยาไม่เอาไฮยาโตะไปเดี๋ยวเจาะเกาะไม่เข้า
อายตินี่
เออฮายาติก็ได้
เออเกาะพังกระจายหมดอะเจอไฮยาติเข้าไป
งั้นฮายาตุ
เจอซันนี่ตก เต็มเลย
ก็อยู่แล้วซานิสมันโหดนะอืม
นี่มันไก่ โดยเฉพาะไอ้เว็บเล่นเนี่ยโคตรไก่
ไก่ที่ไหน โอ้ยปวดหลัง
โคตรกากกาก ไม่โคตร
ไม่ได้มัน
ที่ตายคือ
เอ๊ะ
โคตรกาก
ดูนะสโคปกระโดดยิง หนีเฉย โอ้โหล็อกหัว โอ้โหล็อกหัวจะจัด เสียงดังเกิน สกาเป็นปืนที่ดังมาก โอ้โหล็อกหัว โอ้โหล็อกหัว โอ้โหล็อกหัวครับอืม เป็นเทคนิคอันพิเศษ
ไอ้อาร์ตมันใส่ชุดพ่อพ่อ
โอ้ทำไมต้องเป็นเรดเดอร์วะไอ้อาร์ต
มันชอบใส่ชุดว่ายน้ำมามันชอบ
มันชอบอยู่แล้วมันอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ ข้างใคร
มันเวลาผู้หญิงไอเวลาตัวละครมันวิ่งอะมันจ้องอยู่ตรงนั้นแหละสมพ่อมันตาย
ได้
เออมันมันไม่ได้ดูศัตรูหรอกมันดูตัวละครมันนะ
ตัวละครไม่มองทาง
ไอ้นี่มันเลว
เป็นไหนพวกไก่
เอาที่เดิมไงเองไปไหนเฮ้ยมีคนลงตัดหน้าว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อาร์ตตายรอฟังไอ้อาร์ต
เชย ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ต้องช่วยแล้วครับพวกไก่ไปไหนก็ไปเลย อ้าวมาช่วยได้แล้วครับ มาช่วยได้แล้วครับ
ลงเอาไง ดูหน่อย
มาดิขึ้นมา ขึ้นมา ดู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 อาร์ตเห็นไหมอาร์ตเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่
มาได้ตรงนั้น
ไม่ได้ ตรงนี้คนเยอะ เขาไม่ถนัดปืนพวกนี้ด้วย นี่ไงเนี่ย ตรงนี้ยังมีเลย อึ๊
โอ้โหโดนโอ้โหสองตัว
ตายแล้วเหรอ
เออ จะลงเรียนน่ะ
บ้านชุบอ่ะ
ไม่เป็นไรจะตายก็ช่างอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว
หน้าหลังเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ
บอกแล้วให้ลงลงฟ้า
อืม วงฟ้า เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหา
มันต้องไปลงด้วยกันอ่ะเนี่ย
บอกแล้ว
ด้วยกันนี่แหละยิ่งตายอ่ะ เพราะว่าแย่ง แย่งปืนกันไง
อย่างน้อยก็ยิงน็อกหนึ่งตัวว่ามันเนี่ยได้คิว
น็อกตัวไม่ได้คิว เฮ้ย เก็บเสียงว่ะ
เก็บไปเขาก็ได้อยู่ดี
อืม หุบดาก เฮ้ย เอ เค ว่ะเฮ้ย ไหนลองใช้สิ
ชุบ สองร้อยเหรียญอะชุบ
อืม ชุบขี้ว่ะ วิ่งอย่างโล่งเลยว่ะ ขอใช้สองร้อยซื้อไอ้บอลแล้วกัน เดี๋ยวไปชุบวง
ทำไมมันมีแต่คนชอบตุยตู่วะโอ้
เคยตุ้ยดากแล้วมันไม่คือ
แล้วปืนมันแรงเลยนะกัดร่วงเลยป๊อกป๊อก
มันต้องยิงสามเม็ดใช่ไหม
ไอเรายิงมันเป็นชุดมันสวนเราแค่สองเม็ด
เขาเก่งไง ไอ้โง่ไงไปยิงตีน เขาให้ยิงหัว นี่ไงสกา
เพื่อนไปรวมกลุ่มนะไปหาเพื่อนนั่นเนี่ยเนี่ยไอ้นี่แหละที่มันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปชุบกระโปงพวกกระโปงก่อน
โดนน็อกสองว่ะ วิน็อกหนึ่งว่ะ
ทำได้แค่น็อกแค่นั้นแหละ
เพื่อนหลังยิงหลังยิงเพื่อนหลังมี
เอ้า ตายแล้วเหรอ อืม ตายแล้วเหรอ ชุบวงดีไหมนะ
ระวังระวังมันมีตัวชอบหน่อย
ยังไงเห็นแล้วนะฝั่งซ้ายอ่ะ ต้องรอให้วงบีบไปก่อน มันคือเทคนิค เทคนิคลับ ไม่ใช่เทคนิคลับนะ เทคนิคลับ หมวกเพิ่งได้ เป่าสามมาไหมเนี่ย
ของอยู่นี่
เก้าเอ็มว่ะ
เฮ้ย อะไรสีแดง อะไรสีแดงๆเอ่ย
โฟ เอ็ม โฟ
ขอให้เป็นสกาเถอะ
เอ็มโฟ
ไม่น่าใช่เขาว่า
เฮ้ยจุ๊บ จุ๊บจุ๊บคน ฮึบ
ไอ้ซองนี่แหละที่เขายิงมันหมดสองแม็กไม่ตาย
อืม อะไรวะ อ๋อ ปืนไรเฟิล
ของอยู่นี่
เฮ้ยปืนไรเฟิลก็แรงนะ ยิงทีละสามสิบห้า จะเกราะซะด้วย อย่าบอกนะว่ามันชุบวง เอ้ยสกายอีกแล้วว่ะ เขาว่ามันน่าจะชุบวงว่ะ
ดึงเลยดึงเลยมันนะโอ๊ยไม่ทันแล้วเอ้ามีเธอไปเอาเบอร์
อุกลองโซบะเฮ้ย เฮ้ยสกาเวลหนึ่ง
เอ้า กองศพดีเนาะ
มันน่าจะชุบวงว่ะ
ไม่น่าจะเนาะ
อื
ต้อง
ม ไม่มีใครกดไลค์ให้สักคนอ่ะ <coughs> น้อยใจหน่อยนะ
กดไลค์ไปแล้วเมื่อกี้
ขออนุญาตน้อยใจนะ อืม
เขากดไลค์ไปแล้วเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบ
<laughs> เดี๋ยวให้วงบีบก่อน คือเทคนิค เขาไม่มีสโคปอ่ะ
นู่นเนี่ยมันดีดไปนู่นแล้ว
อืม อาจจะดีไปตัวเดียว นี่ศพเยอะเท่าวะ เทคนิคลับ นึกไงมันวิ่งขึ้นไปเห็นไหมนะ วิ่งขึ้นไปเมื่อกี้เอง ใช่สิกดไลค์แค่คนเดียวอ่ะ ออกดีกว่างั้น ออกนอกวงละ
ไออาร์ตเงียบเลยว่ะไออาร์ตไปไหนวะ
มันตอบแชทมันจำได้ไหมตอนไปโรงเรียนอ่ะ ตอนอยู่โรงเรียนอ่ะ เออ
ไอ้ไอ้นี่มันคุยเยอะ
ท้ากันแล้ว
ทั้งทั้งพี่พี่อะไรนะพี่จิมน้องไฟฝันไอ้ไฟฝันแล้วก็ใครวะ
อย่าอีอย่าอี
โอ้แล้ว
อย่าอีด้วย เฮ้ย
สลับก่อนเดี๋ยว
เออ งัดหัวไม่ทันว่ะ
หมดประโยชน์แล้วไปไหนก็ไปไป
<laughs>
มาลงนี่มาลงนี่ลงนี่เพื่อนเพื่อน
เมื่อกี้ว่าจะงัดหัวเออ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวไปหานิวเดี๋ยวไปหา โอ้โห คนว่ะเฮ้ย
ของอยู่นี่
โอ้โห คนอีกแล้ว ทำมาบางตา ฮึบ เยี่ยม ไม่มีใครเห็น ฮึบ อย่า จะงัดหัวให้ดูนะ
เจ็บว่ะ ไม่มียาด้วย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิตัวนี้มีคนสองตัว
ไม่มียา
ไม่มียาเขาไม่มีปืนนี่
อ๋อไม่มีอะไรเลยเขาจะตายแล้ว
ไม่มีอะไร ตรงวงชุบอะไอ้เหี้ยศพศพเต็มเลย
ไม่มีคนดาวอ่ะแต่เขาไม่ยิงหรอกมันมันดาววงเพราะมันไม่ได้ดาว
ลาดดิเออเอ็งไม่ลาดวะ ใช้ อี คิว หน่อยดิ
ไม่มียาว่ะ
ก็มีเคอะครับอืม คนมันโหดมีเคอะ ปืนนี้ก็ได้ปะ
ไม่มีคนว่ะ
โอ้โหมันมา
โอ้ ตายแล้วเหรอ เฮ้ยข้างหน้าบ้านข้างหน้าขอดิเหมือนอะไรระยิบระยับอะ
มีเหรียญอยู่ห้าร้อยอีกแล้วไปเอาเหรียญมาจากไหนวะ
โอ้ยนิวมีแต่มันไม่บอก
เมื่อกี้มันไม่มีนะโดนยิงน็อกปุ๊บเหรียญมีเลยห้าร้อย
จะเล่นสไนด์แหละยิงแรง พอยิงปุ๊บได้ให้อาร์ตยิงตามอ่ะ
แรงบ้าอะไรนาละเจ็ด
เออมันเข้าแรงไหมล่ะ อย่างน้อยก็เกือบเท่า วี เอส น่ะ เอ้ย เอส วี ดี
เองยิงแป๊กนึงมันสวนเองแค่ชุดเดียวเองก็หายแล้ว
เฮ้ยปืนนี้ล็อกหัวนะเว้ย
คนคนบ้านเอล
ฮะ อย่าเปิด
เปิดอยู่
อื้อหือเปิดทำเหี้ยอะไร
ไอ้อาร์มเอาปืนมันเอาปืนระยะใกล้ยิงไกลอ่ะ
เอออย่าเปิด อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวยิงเอง ให้เขายิงให้มันเจ็บก่อน อยู่ไหน เอ้ยเป็นคนเพิ่งโดดล่ม เฮ้ยเดี๋ยวชุบกัน
เพื่ออะไร
โทษที เจ๊เขาเปิดแอร์ล็อกว่ะ ยาหมดแล้วนะ
มีคนอยู่ในโดมอ่ะ
อย่างนี้ต้องระยะประชิดอ่ะ เปิด เฮ้ยไปเลยไปเอาไอ้บอ ไปเอาไอ้บอไปเอาไอ้บอ เออเอ็งเข้าวงไปเข้าวงไป
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เข้าวงไปเข้าวงไปเลย
เอ็งย่อยิงย่อยิงไอ้ปืนเนี่ยมันต้องย่อยิง
เออ
เออ ยิงไอ้วอลกระจุยกระจายหมดอ่ะ
คนที่
ตีหนึ่งอ่ะอย่าไปยิงมันอ่ะ
พวกคุณสองคนเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดจุดเด้อ <laughs> บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งมีใครเปิดจูด
ยิงไอ้วอลทะลุได้อาร์ต ยิงไอ้วอลเลยยิงไอ้วอลเลยปล่อยมันไอ้วอลได้ ย่อยิงย่อยิง
เฮ้ยได้ของ
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยหยิบไอ้บอลไม่ทัน เชื่อหยิบไอ้บอลไม่ทัน
หลังเข้าหลังเข้า วิ่งมาแล้ว
<laughs> ว้าว ว้าวจริงว้าวจัง
สวย ย่อยิงย่อยิงย่อยิง บนบน
เออเออแบกดิแบก
เย็นเย็น
เอาอีกเอาอีก
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว เข้าเข้าก่อน
ยิง โง่เกินโอ้ อะไรวะ
เพื่ออะไร
โอ้